สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ EP นี้นะครับก็จะเป็น หนังสือวรรณกรรมไทยคลาสสิกเล่มหนึ่งครับที่ชื่อว่า ปีศาจ ของคุณเสนี เสาวพงศ์ เล่มนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นนักอ่านนะครับน่าจะเคยได้ยิน ชื่อกันมาบ่อยครั้งเลยทีเดียวนะครับ หนังสือปีศาจเนี่ยครับมักจะถูก นำมาอ้างอิงเสมอเลยนะครับในช่วงที่มีเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับ คำถามก็คือทำไมนะฮะ เราจะมาร่วมหากันตอบไปด้วยกันใน EP นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนความไปก่อนเลยนะครับว่าหนังสือปีศาจเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมาตั้งแต่สมัยช่วงปีพ.ศ. 2496 ถึง 97 แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับซึ่งได้เข้ามาควบคุมการออกหนังสือเนี่ยแบบเข้มข้นเลยนะครับ นักเขียนเนี่ย เยอะเลยที่โดนจับตัวไปนะครับ แต่ว่าหนังสือปีศาจของคุณเสนีเนี่ยกลับรอดมาได้นะฮะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า คนที่เป็นคนเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าชื่อปีศาจเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของนิยายรักอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าคนที่เป็นคนควบคุมเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจอ่านหรืออาจจะไม่เคยอ่านเลยก็ได้นะครับอาจจะเห็นแค่ชื่อหนังสือนะฮะ ทีนี้ผมก็ต้องขอเล่าเนื้อเรื่องแบบย่อๆนะครับของหนังสือปีศาจเนี่ย ว่าหลักๆเลยเนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรักนะครับของคนต่างชนชั้นกันก็คือพระเอกเนี่ยที่ชื่อสายสีมานะครับเป็นลูกของชาวนา เรียกได้ว่าค่อนข้างยากจนเลยแหละนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่ำเรียนนะครับจนสุดท้ายเนี่ย ได้เป็นทนายความ กับตัวนางเอกนะครับที่ชื่อรัชนี รัชนีเนี่ยครับเป็น หญิงสาวที่เกิดในตระกูลของขุนนางเก่าแล้วก็เป็นลูกคนเล็กในบรรดาสามสาวนะครับของครอบครัวนี้ ซึ่งพี่สาวทั้งสองคนของรัชนีเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนสูงๆนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องเรียนสูงหรอกนะครับก็ให้แต่งงาน นะครับ แล้วก็ไปมีครอบครัวเป็นแม่นะฮะ ทีนี้ตัวเอกทั้งสองคนเนี่ยครับก็ได้มีโอกาสพบกันในครั้งแรกนะครับที่มหาวิทยาลัย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ธนาคารที่รัชนีเนี่ยได้ไปทำงาน แล้วก็สายสีมาเนี่ยได้ไปเป็นทนายที่ปรึกษาเรื่องของกฎหมายนะครับ ก็พล็อตเรื่องเนี่ยมันก็คือจริงๆแล้วเดาได้ไม่ยากเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของความแตกต่างของชนชั้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคของความรักนะครับอันนี้เดาได้ไม่ยาก ส่วนที่ผมอ่านแล้วผมชอบมากๆเลยของเล่มนี้ครับก็คือ มันแฝงนัยยะนะครับ ไว้เยอะมากนะครับแล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับ เริ่มแรกเลยครับตั้งแต่เรื่องของการตั้งชื่อตัวละครนะครับ สายสีมาที่เป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ยครับ เกิดในครอบครัวชาวนานะครับมีพี่น้อง5คน พี่น้อง5คนเนี่ยครับชื่อเช้า สาย บ่าย เย็น แล้วก็คืนนะครับก็คือเป็นตามเวลาเลย คุณพ่อเนี่ยครับชื่อว่าเที่ยงนะครับ อันเนี้ยผู้เขียนเนี่ยครับคุณเสนี เสาวพงศ์เนี่ยเขาต้องการจะสื่อถึง ความง่าย เน้นเอาความง่ายในการตั้งชื่อของคนที่อยู่ในชนบท แล้วก็นามสกุลนะครับหรือว่าตระกูลเนี่ย ที่ชื่อว่าสีมาเนี่ยครับ มันก็แฝงเอานัยยะที่ค่อนข้างจะเสียดสีระดับหนึ่งก็คือ มันมาจาก เคยได้ยินไหมครับว่าตาสีตาสายายมียายมานะครับเขาก็เอาคำว่าสีแล้วก็มาเนี่ย มาเป็นชื่อของตระกูลของเขานะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องการจะสื่อเป็นความในว่า ตัวสายสีมาเนี่ย ไม่ได้มีต้นตระกูลที่แบบเป็นพวกขุนนางเก่าแก่อะไรพวกเนี้ยก็คือเป็นตาสีตาสายายมียายมาเนี่ยแหละนะครับ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยครับสายสีมาเนี่ยเขาเนี่ยมีความภูมิใจในชาติกำเนิดของตัวเองมากนะครับแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าการที่เขาเป็นลูกชาวนาเนี่ยเป็นปมด้อยนะครับ ขนาดตอนช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยครับที่ สายสีมาเนี่ยถูกพ่อของรัชนีที่เป็นขุนนางเก่าเนี่ยตั้งใจที่จะทำให้อับอาย เรื่องของชนชั้นเรื่องของชาติกำเนิดเนี่ย เขายังพูดเลยว่า ผมเนี่ย มีความภูมิใจสูงสุดในวันนี้เองที่เกิดมาเป็นลูกชาวนา อันนี้ครับก็คือเป็นจุดที่บอกได้ว่าเขาเนี่ยภูมิใจในชาติกำเนิดตัวเองมากนะฮะ ส่วนชื่อเรื่องปีศาจเนี่ยครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันตีความได้หลากหลายเลยนะครับ ที่แบบเด่นๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่ พระเอกเนี่ยตอบ พ่อของรัชนีนะครับหรือว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยว่า เขาใช้คำพูดว่า ผมเป็นปีศาจที่กาลเวลาได้สร้างขึ้นมา หลอกหลอนคนที่อยู่ในโลกเก่าความคิดเก่า ทำให้เกิดความละเมอหวาดกลัว นะครับก็คือเราอาจจะตีความว่าปีศาจเนี่ยเป็นตัวของสายสีมาก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่ฟังหลายๆประโยคไปแล้วเนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะ เจ็บระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ปีที่หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนมาเนี่ยจนถึงณปัจจุบันเนี่ยก็70กว่าปีแล้วเนี่ย สังคมก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เลยนะครับก็ยังมีความเชื่อเรื่องของการแบ่งชนชั้นวรรณะ นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปีศาจเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะหมายถึงกาลเวลาก็ได้ที่คนรุ่นเก่าเนี่ย ยังสามารถที่จะ ใช้อำนาจได้อยู่นะครับ แต่ว่าด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เลยทำให้อำนาจนั้นเนี่ย มันลดน้อยลงนะครับ คนรุ่นเก่าที่มีอำนาจเนี่ยก็พยายามอยากที่จะหยุดเวลาเอาไว้ เวลาเนี่ย มันเป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงสังคมนะครับ แล้วก็โลกที่เป็นโลกยุคใหม่เนี่ยคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็ตามไม่ทันนะครับเขาก็เลยมองว่า มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเนี่ยเราก็อาจจะเรียกจุดนี้ได้ว่าเป็นปีศาจก็ได้เหมือนกันนะครับ อ้อลืมบอกไปครับว่า หนังสือปีศาจเนี่ยครับมีการพิมพ์หลายครั้งมากเลยนะครับเล่มที่ผมถืออยู่เนี่ยครับเป็นฉบับพิมพ์ล่าสุดเลยครับของมติชนนะครับพิมพ์ขึ้นเมื่อปี 2563 นะครับเป็นปกแข็งนะครับก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับหน้าปกอะไรพวกนี้สวยมากเลยนะครับ ที่น่าสนใจครับก็คือเป็นคำขวดที่ปกหลังนะครับซึ่งเขียนโดยอาจารย์ประจักษ์ ก้องกีรตินะครับที่เป็น อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์นะครับเขียนเอาไว้ว่า หนังสือเล่มนี้ คือหนังสือที่มาก่อนกาล เพราะมันพูดถึงพลังของหนุ่มสาวในการเปลี่ยนแปลงสังคม ในยุคที่ขบวนการของคนหนุ่มสาวเนี่ยยังไม่ปรากฏ และความตื่นตัวของจิตสำนึกเนี่ยยังซบเซา มันจึงเป็นหนังสือที่ผู้เขียนเนี่ย เขียนขึ้นมาจากความหวัง ความเชื่อมั่นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และการฝันไปข้างหน้า ว่าสักวันหนึ่ง โลกใบใหม่ จะก่อตัวขึ้นที่เส้นขอบฟ้า ไม่ว่าจะต้องอาศัยเวลา ยาวนานเท่าใดก็ตาม นะครับ ลองนึกดูนะครับว่า โลกเมื่อ 70-80 ปีที่แล้วเนี่ย ที่ยังไม่มี Facebook เลยนะครับยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย สิ่งที่จะกระตุกต่อมความคิดของคนได้คนหมู่มากได้เนี่ย จริงๆแล้วก็คือหนังสือนั่นเองนะครับแล้วก็หนังสือปีศาจเนี่ยก็มันอ่านได้ง่ายนะครับเพราะมันเป็นนิทานที่ผู้เขียนเนี่ยเขาได้มีการ ฝังเอาแนวคิดที่เป็นแนวคิดก้าวหน้าเนี่ยเอาไว้ได้อย่างแนบเนียนเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือเป็นการ บรรยายถึงสภาพสังคมในสมัยนั้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อ่านแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพนะครับชัดเจนเลยไม่ว่าจะเป็น สภาพของชนบทนะครับ ของหมู่บ้านของสายสีมาเนี่ยที่เริ่มตั้งแต่คนยุคคุณพ่อคนยุคก่อนเนี่ยเข้ามาบุกเบิกพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการ แย่งที่ทำกินกัน รวมไปถึงในสมัยที่โดนทหารญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายึดนะครับ เรื่องของความอึดอัดใจของชาวบ้านในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขา บรรยายผ่านเนื้อเรื่องนะครับผ่านสำนวนในการเขียนเนี่ยได้แบบ ก็ต้องบอกเลยว่าอ่านไปแล้วเนี่ย เห็นภาพเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยครับ หลังจากที่อ่านจบนะครับผมว่า บางส่วนที่มันอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เนี่ยก็คือ ด้วยความที่ผู้เขียนเนี่ยครับ เขาพยายามที่จะถ่ายทอดแนวคิดที่เป็นแนวคิดที่ทันสมัยแนวคิดก้าวหน้าเนี่ย ผ่านตัวละครในนิยายครับทำให้เรื่องราวความรักของคู่พระนางเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะสมจริงเท่าไหร่นะฮะ ใครมันจะไปจีบกันด้วย แนวคิดที่เป็นแบบแนวคิดก้าวหน้ากึ่งปรัชญาแบบในหนังสือนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมมองว่า มันดูไม่ค่อยจะสมจริงเท่าไหร่นะครับ คือชอบกันด้วยแนวคิดที่แบบ ค่อนข้างกึ่งปรัชญามากเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่สายสีมาเนี่ยสมัยที่เขาได้เป็นทนายของธนาคารที่รัชนีทำงานอยู่เนี่ยครับ เขาก็ ต้องไปทำคดีนะครับที่แบบไปยึดทรัพย์ชาวบ้านที่ยากจนแล้วก็ไม่มีทางสู้เนี่ยเขาก็เลยมีความคิดที่ อยากจะเลิกนะครับไม่อยากจะทำแล้วนะครับเขาก็ไปคุยเรื่องนี้ให้กับรัชนีฟัง แต่ฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยรัชนีกลับ ถามกลับไปที่สายสีมานะครับว่า ถ้าเกิดคุณเลิกไปเนี่ย คุณเลิกเป็นทนายไปเนี่ย ธนาคารเนี่ยก็แค่จ้างทนายคนใหม่มาทำต่อเท่านั้นเอง การกระทำของคุณเนี่ย มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาอะไรเลย นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับก็ผมว่ามันแบบมันดูไม่ได้เป็นเหมือนนิยายรักเท่าไหร่นะครับ จริงๆเนี่ยครับพออ่านไปจนจบแล้วเนี่ย ปีศาจเนี่ยอาจจะหมายถึงรัชนีก็ได้นะครับ รัชนีเนี่ยพยายามที่จะ ขบฏนะครับกับท่านเจ้าคุณนะครับแล้วก็ครอบครัวของตนเองเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรื่องไปจนจบเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นความคิดความอ่านของรัชนีเนี่ยเป็นแนวคิดที่แบบก้าวหน้าแบบ เว่อร์เลยนะครับถ้าเทียบกับผู้หญิงในยุคนั้นเนี่ยมันอาจจะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ ทีนี้นอกจากคู่ของพระนางแล้วเนี่ยครับก็ยังมีคู่รองนะครับที่น่าสนใจด้วยนะครับแล้วก็ มีการแฝงความในเอาไว้อีกเช่นเคยนะครับก็คือเรื่องของกิ่งเทียน หญิงสาวที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักของรัชนีเนี่ยครับที่ฐานะทางบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ในปัจจุบันในเรื่องเนี่ยครับตอนที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาเป็นคุณครูอยู่นะครับ กับนิคม ชายหนุ่มที่หลงรักกิ่งเทียนนะครับแต่ว่า ด้วยอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นเนี่ย เขาก็นิคมเนี่ยครับก็ได้ไปรับราชการที่ต่างจังหวัดโดยที่เป็นปลัดนะครับ ผู้เขียนเนี่ยได้มีการสะท้อนมุมมองนะครับต่อข้าราชการในสมัยนั้นเนี่ยผ่านนิคมนะครับปลัดหนุ่ม ที่มีอุดมการณ์ที่จะไป ตั้งใจจะไปพัฒนาชนบทนะครับ โดยที่ เขาเนี่ยก็เล่าถึงพ่อนะครับที่เป็นชาวนานะครับว่ามีครั้งหนึ่งนะครับพ่อของนิคมเนี่ยได้ไปติดต่อที่อำเภอนะครับ การที่จะไปติดต่อที่อำเภอได้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยพ่อของนิคมเนี่ยครับเขาต้องลงไปนั่งพับเพียบนะครับเพื่อที่จะคุยกับนายอำเภอนะครับก็คือ มีความแตกต่างกันของชนชั้นวรรณะที่เป็นแบบ เป็นคนเป็นชาวบ้านธรรมดากับนายอำเภอเนี่ยมากเลยนะครับก็คือนั่งพับเพียบอยู่กับพื้นแต่อีกคนเนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะ ทีนี้เมื่อครั้งที่นิคมเนี่ย ได้ไปรับราชการนะครับเป็นปลัดเนี่ย เขาก็มีแนวคิดเรื่องของความเสมอภาคแล้วก็ความเท่าเทียมกันนะครับ โดยตัวเขาเองเนี่ย มีความพยายามที่จะให้ผู้ที่มาติดต่อราชการเนี่ยครับที่เป็นชาวบ้านเนี่ย นั่งเก้าอี้ เหมือนกับตัวเขานะครับแต่ เขาเนี่ยก็พบว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยของที่มันดูง่ายๆเนี่ยมันกลับทำได้ยากเย็นมากๆเลยเพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ถูกกดเสียจนเคยชินนะครับ เขาพูดว่านั่งข้างบนเถอะลุง เราเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ลุงเนี่ยก็เป็นราษฎรแล้วผมเนี่ย ก็เป็นราชการใช่ไหมจริงๆแล้วผมเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเท่ากับเป็นคนใช้ของลุงนั่นเองนะครับ พอเขาพูดกับคุณลุงที่มาติดต่อแบบนี้ครับแต่คุณลุงเนี่ยกลับพูดเตือนกลับไปนะครับเตือนนิคมเนี่ยกลับไปว่า วิธีของคุณเนี่ย มันใช้ไม่ได้หรอก คุณจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยกระด้างกระเดื่องปกครองยาก เก็บไอ้สิ่งที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยไว้ในตู้เถอะ เขาปกครองกันมาสงบเรียบร้อยกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะฮะ อันนี้เนี่ยหลังจากที่อ่านจบตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าแบบ รู้สึกเจ็บมากเลยนะครับมันเสียดสีสังคมซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าในยุคสมัยนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ อ๋อผมลืมพูดถึงผู้เขียนไปครับ เสนี เสาวพงศ์เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเป็นนามปากกานะครับของคุณศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์นะครับ เป็นนักเขียนชื่อดังเลยนะครับที่ใช้นามปากกาว่าเสนี เสาวพงศ์ คุณศักดิ์ชัยเนี่ย ทำงานด้านการเขียนมายาวนานเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเรื่องของการแปลข่าวแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้ไปสอบรับราชการนะครับ แต่ว่าทำงานราชการได้เพียง1ปีนะครับก็ลาออกเพราะว่าสอบได้ทุนรัฐบาลเยอรมันครับไปเรียนต่อ หลังจากที่คุณศักดิ์ชัยเนี่ยเรียนจบมานะครับก็ได้เข้ามาทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 นะครับยาวไปจนถึงเกษียณอายุราชการที่ปี 2521 นะครับ แล้วก็ผลงานหนังสือปีศาจเนี่ยครับ เป็น วรรณกรรมที่ต้องบอกว่าไม่เคยตกยุคเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันว่ามันพูดถึงความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็เป็น ปัญหาระหว่างชนชั้นนะครับ แล้วก็เป็นนิยายที่ผู้อ่านเนี่ย สามารถที่จะเข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดของตัวละครแต่ละตัวได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เชื่อว่าปีศาจเนี่ย ปีศาจตนนี้นี่แหละ จะยังคงอยู่กับสังคมเราเนี่ย ไปอีกยาวนานเลยนะฮะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้ครับเหมาะกับใครนะครับส่วนตัวนะครับผมมองว่า คนที่สนใจในเรื่องของการเมืองนะครับ ก็ น่าจะลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับมันให้อะไรได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สนใจแนวคิดนะครับ หรือว่าสังคมในสมัยช่วงปี 2900 พ.ศ. 2490 ถึง 2005 เนี่ยครับ ก็เขาก็บรรยายสภาพสังคมในยุคนั้นเนี่ยได้เห็นภาพมากๆเลยนะครับภาษาก็อ่านไม่ยากครับภาษาสวยงามนะครับเล่มนี้เป็นวรรณกรรมไทยนะครับ คนทั่วๆไปเนี่ยก็อ่านได้นะครับ แต่ว่า ขอเตือนไว้นิดนึงนะครับว่าอ่านแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกปวดใจแบบผมก็ได้ว่าสังคมเนี่ย สังคมประเทศของเราเนี่ยครับมันเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้70ปีเลยนะครับเพราะว่า ปัญหา ของคนสมัยนั้นเนี่ยปัญหาเหล่านั้นเนี่ยปัจจุบันมันก็ยังเรียกได้ว่ายังคงอยู่อะครับยังไม่ได้ถูกแก้ไขนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามอ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ในทุกช่องทางที่ท่านรับฟังเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีใน YouTube แล้วด้วยนะครับฟังผ่าน YouTube ก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือที่ชอบ สวัสดีครับ